ตกลงเราเป็นอะไรกันจากแฟนโซนเหลือแค่ friend zone ลามีนยามาลครับยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาวสุดสวยดาวติ๊กต็อกของเขาเป็นที่เรียบร้อยเราไปติดตามครับรักวุ่นๆของวัยรุ่นบาร์เซโลนาครับสำหรับชีวิตรักของลามีนยามาลสตาร์ทีมชาติสเปนหลังยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาวเพราะจับได้ว่าเธอนอกใจและโดนชาวเน็ตครับรุมกระหน่ำไอจีฝ่ายหญิงส่วนโซเชียลในไทยก็ฮือฮากันใช้เล่นครับกลับยะลาบ้านเราเถอะน้องบ่าวเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลามีนยามาลครับซุปตาวัย 17 ปีของทีมชาติสเปนและบาร์เซโลนาครับกับแฟนสาวดาวติ๊กต็อกอเล็กปริยาที่ถูกจับตาจากสื่อเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาครับวัยรุ่นคู่นี้ดูห่างๆกันเหมือนมีอะไรแต่ล่าสุดครับเมื่อช่วงคืนวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับสื่อหลักในเมืองบาร์เซโลนาครับอย่างมุนโด เดปอร์ติโวครับได้ออกมาเผยว่าลามีนยามาลได้กด unfollow IG อเล็กปริยาแฟนสาวของเขาหลังจับได้ว่าเธอแอบนอกใจนั่นเองโอ้โหครับเรียบร้อยโดยก่อนหน้านี้ครับทุกคนทั้งโลกเห็นว่าลามีนยามาลครับคบหาดูใจกับอเล็กปริยาหลังทั้งคู่สนิทสนมกันมานานพอสมควรซึ่งปริยาครับเดินทางไปดูเกมยูโร 2024 ด้วยรวมถึงไปฉลองแชมป์ยูโร 2024 กับแข่งวัย 17 ปีด้วยและมีการถ่ายรูปร่วมกันกับเขาแถมยังมีรูปคู่แถมยังควงคู่กันเดินไปเที่ยวเมืองมิลานและประเทศอิตาลีและประเทศกรีซอีกด้วยโอ้โหแต่ทว่าครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับปาริยาครับได้โพสต์ว่าเธอกับลามีนยามาลนั้นเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นทำเอาหลายคนครับงงเป็นไก่ตาแตกครับจากแฟนกลายเป็นเพื่อนไปซะอย่างนั้น และโปรดเลิกถามเราสักทีว่าลามีนยามาลกับฉันคบกันอยู่หรือเปล่าฉันเคยตอบคำถามเรื่องนี้ไปแล้วเขากับฉันเป็นแค่เพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วเราไม่เคยคบกันเลยและฉันมีแฟนหนุ่มของฉันอยู่แล้วได้โปรดให้ความเคารพเรื่องนี้กันหน่อยนี่คือโพสต์ที่ปริยาครับโพสต์เอาไว้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นจนกระทั่งครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีคลิปที่แสดงเห็นว่าปริยาครับกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่ออีชานเฟรนันเดสครับโดยทั้งคู่ดูมีท่าทางที่สนิทสนมกันเป็นอย่างมากซึ่งไม่มีการยืนยันว่าเฟรนันเดสนั้นคือคนรักของปริยาจริงหรือเปล่าแต่ที่ทำให้ชาวเน็ตกล่าวหาเธออย่างหนักว่าเธอเป็นคนนอกใจเธอเป็นคนหลายใจนอกใจลามีนยามาลที่ทำให้แฟนคลับลามีนยามาลครับและบาร์เซโลนารวมถึงทีมชาติสเปนพากันทัวร์ลงไปจอดบุกไปถล่มไอจีฝ่ายหญิงอย่างหนักจนเธอต้องปิดทุกอย่างบนไอจีและตั้งเป็นส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยเพราะทนไม่ไหวจริงๆเราไปไล่ดูไทม์ไลน์ลามีนยามาลครับยุติความสัมพันธ์แก่แฟนสาวครับลามีนยามาลครับเดินทางไปแข่งยูโร 2024 ครับด้วยสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดของทัวร์นาเมนต์โดยวัยเพียง 16 ปีก่อนจบทัวร์นาเมนต์ชื่อของเขาถูกจับตามองจากคนทั้งโลกครับมองว่าเป็นเด็ก ที่เก่งที่สุดทางด้านฟุตบอลและจะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคต ส่วนค่าตัวทะลุพันล้านยูโรไปเป็นที่เรียบร้อยครับ หรือว่า 40,000 ล้านบาทนั่นเอง และเมื่อถูกจับตามองชีวิตส่วนตัวตั้งแต่เด็กของลามีนยามาลครับถูกนำมาตีแผ่มากขึ้นเช่นเดียวกับความเป็นวัยรุ่นของเขา เมื่อถูกสื่อเผยแผ่ว่ามีแฟนแล้วโดยคบกันเมื่อช่วงเดือนเมษาก่อนที่ยูโรจะเริ่ม 2 เดือนลามีนยามาลครับมองว่าฝ่ายหญิงอเล็กปริยาคันเป็นฝ่าย DM มาทาง IG เพื่อชวนออกเดทส่วนหนุ่มยาราก็เขิมจนกลายเป็นคลั่งรักลามีนยามาลครับจึงชวนปริยาไปที่เยอรมนีเพื่อไปดูตัวเองลงเตะฟุตบอลยูโร 2024 ที่เยอรมันนั่นเอง และหลังจบยูโรครับลามีนยามาลครับชวนปริยาไปพักผ่อนที่ประเทศกรีซครับด้วยงบสุดซูซี่ครับ 50,000 ยูโรหรือ 2 ล้านบาทจากนั้นมีคลิปที่เป็นไวรัลครับว่าปริยาไปนั่งตักผู้ชายอีกคนหนึ่งในร้านอาหารซึ่งคลิปดังกล่าวเกิดจากการไลฟ์สดของผู้ชายอีกฝ่ายพอสื่อเห็นนำเรื่องนี้มาตีแผ่จนกลายเป็นประเด็นว่าผู้หญิงคบซ้อนหรือเปล่าและล่าสุดครับลามีนยามาลครับวัย 17 ปีกด unfollow IG ฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อยครับยุติความสัมพันธ์ความรักของวัยรุ่นบาซ่าลามีนยามาลจบที่พักผ่อนและบินกลับต้นสังกัดเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาล 2024-2025 ที่บาร์เซโลนาจบตำนานรักปริยารามีนยามาลสำหรับความรักก็เป็นแบบนี้นะครับเมื่อมันไม่ใช่ก็หาต่อไปในวันข้างหน้าครับสำหรับลามีนยามาลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังไม่ลดความพยายามในการคว้าตัวมาธาเลดี้ครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับที่ตอนนี้กำลังเจรจาต่อรองกับบาเยิร์นมิวนิกอยู่สื่อ sky sports ครับสื่ออังกฤษครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังพุ่งเป้าเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกครับเพื่อคว้านุซาอีมาลาอุยครับแบ็กทีมชาติโมร็อกโกครับและยังไม่หยุดความพยายามที่จะบรรลุข้อตกลงกับมาสตาร์ลิกเช่นกันและล่าสุดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาศัยช่วงเวลานี้เดินหน้าเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกครับเพื่อคว้าตัวมาสราอุยและเดอร์ดี้ครับอันเนื่องมาจากผู้เล่นทั้งสองคนครับมีตัวแทนคนเดียวกันนั่นเองและในขณะเดียวกันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ต้องหาทางปล่อยนักเตะเพื่อเปิดพื้นที่ว่างภายในทีมเสียก่อนวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสวีเดนครับที่สัญญาปัจจุบันกำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายและเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการคว้าตัวเลอดิครับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับยังคงการขายเลอดิกในค่ากำหนดไว้แล้ว 50 ล้านยูโรแม้ว่าเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่อย่างฮิโรกิอิโตะบาดเจ็บฝ่าเท้ากระดูกแตกก็ตามนี่ก็จะต้องพักฟื้นไปอีกราว 2-3 เดือนก็ตามแต่พอเป็นเสือใต้ครับยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวโจนาธานทาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองเพื่อไปเสริมแกร่งให้กับบาเยิร์นมิวนิกข่าวสารกีฬาที่นำมาฝากเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับคอมเมนต์และเข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ